โครงการแก้หนี้นะคะที่ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทย ฝากประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นหนี้โดยเฉพาะหนี้ที่เป็น เอ็น พี แอล หรือว่าหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ โดยล่าสุดทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะระบุว่าจะเดินหน้าเรื่องของโครงการคุณสู้เราช่วยค่ะ ซึ่งประชาชนที่เป็นหนี้สามารถลงทะเบียนได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ทางด้านของนายทัศลาภเผ่าเหลืองทองผู้อำนวยการธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ระบุค่ะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยได้ร่วมกับกระทรวงการคลังสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สมาคมธนาคารไทย สมาคมธนาคารนานาชาติ สมาคมสถาบันการเงินของรัฐ ร่วมกันออกมาตรการชั่วคราวเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยและ เอส เอ็ม อี เฉพาะกลุ่ม ภายใต้ชื่อโครงการว่าคุณสู้เราช่วยค่ะ เพื่อช่วยเหลือซึ่งเป็นมาตรการที่จะครอบคลุมลูกหนี้ของธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจ ซึ่งจะเป็นการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยและก็ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็ก โดยจะครอบคลุมลูกหนี้รวมประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านบัญชี เป็นลูกหนี้ หนึ่งจุดเก้า ล้านราย และก็มียอดหนี้รวมประมาณ แปดจุดเก้า แสนล้านบาท สำหรับโครงการคุณสู้เราช่วยจะประกอบด้วย สอง มาตรการด้วยกันค่ะ อย่างเช่นมาตรการแรกก็คือโครงการจ่ายตรงคงทรัพย์สำหรับผู้ที่มีหนี้บ้าน หนี้รถ หนี้รถจักรยานยนต์ หรือว่าหนี้ธุรกิจขนาดเล็กที่วงเงินไม่สูงมากค่ะ ให้สามารถรักษาทรัพย์สินที่เป็นหลักประกันเอาไว้นะคะ โดยปรับโครงสร้างหนี้แบบลดค่างวดและลดภาระดอกเบี้ย ซึ่งค่างวดที่จ่ายจะนำไปตัดเงินต้นทั้งหมด เพื่อให้ปิดจบหนี้ได้เร็วขึ้น ในขณะที่ดอกเบี้ยจะถูกตั้งพักไว้เป็นเวลา สาม ปี และหากผู้เข้าร่วมโครงการปฏิบัติตามเงื่อนไข ดอกเบี้ยที่พักเอาไว้ค่ะ ก็จะรับการยกเว้นทั้งหมด ส่วนกลุ่มที่สองนะคะก็จะเป็นมาตรการจ่ายปิดจบสำหรับผู้ที่มีหนี้เสียและก็ยอดหนี้ไม่สูง ซึ่งจะได้รับการปรับโครงสร้างหนี้แบบผ่อนปรน เพื่อให้สามารถชำระหนี้ปิดบัญชีได้เร็วขึ้น พร้อมเริ่มต้นใหม่ ซึ่งสำหรับลูกหนี้นะคะที่อยู่ที่สถาบันการเงินต่างๆ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยระบุค่ะว่า หากสนใจจะเข้าร่วมโครงการภายใต้โครงการคุณสู้เราช่วย ให้ไปศึกษารายละเอียดของมาตรการนะคะ แล้วก็สมัครเข้าร่วมได้ที่การลงทะเบียนโครงการคุณสู้เราช่วยเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทย จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนธนาคารแห่งประเทศไทย หนึ่งสองหนึ่งสาม หรือสถาบันการเงิน หรือว่าแบงค์ที่คุณเป็นหนี้อยู่ ได้จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ไปฟังเสียงผู้อำนวยการธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคใต้ค่ะ
ก็ขอบคุณนะครับ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์โครงการคุณสู้เราช่วยของของภาครัฐนะครับ ที่ออกมาเพื่อดูแลบรรเทาปัญหาหนี้ให้กับ ครัวเรือนนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีมาตรการสองมาตรการด้วยกันนะครับ คือจ่ายตรงคงทรัพย์กับจ่ายปิดจบนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับจะเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็ขอให้ไปศึกษารายละเอียดที่ทางเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยได้นะครับเพื่อลงทะเบียนหรือโทร หนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับนอกจากนี้นะครับหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าไม่สามารถลงทะเบียนได้เนี่ยสามารถติดต่อธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้ของท่านได้นะผู้ให้บริการของท่านเนี่ยเพื่อให้เขาช่วยเหลือดูแลได้นะครับอันนี้อยากจะ เรียกว่าประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้ทราบเพราะเป็นประโยชน์กับคนที่ตอนนี้อาจจะอยู่ในภาระที่ภาวะที่ไม่สามารถผ่อนชำระหนี้ได้นะครับหรือว่าต้องค่อนข้าง ต่อสู้ดิ้นรนเพื่อจะชำระหนี้นะครับหากเข้าร่วมโครงการนี้เนี่ยภาระของท่านจะเบาลงนะครับในช่วงสามปีนะครับแล้วก็ถ้าท่านอยู่จนครบโครงการเนี่ยก็จะได้รับการดูแลเรื่องของดอกเบี้ยที่พักเอาไว้ด้วยนะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับก็ขอเชิญชวนให้ท่านที่อาจจะมีหนี้อยู่ตอนนี้และอาจจะได้ประสบความลำบากอยู่ร่วมโครงการกับเราเถอะครับนะครับโดยสมัครได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เป็นนะครับวันสุดท้ายนะครับ